สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับ ก็นี้นะครับมีลูกค้าเข้ามานะครับ เป็นเกม PS2 นะ ลูกค้า สอง คนนะครับ คนหนึ่งก็เนกิมะภาคนี้นะครับหรือคนหนึ่งก็วินนิ่งสิบนะครับอ่าอ่าก็ลูกค้าอันนี้ก็เป็นลูกค้าเจ้าประจำนะครับ ที่ผมบอกไม่เคยใช้โค้ดเลยแล้วเป็นต่างประเทศอ่ะนะแล้วไม่เคยใช้โค้ดเข้ามาเลย สั่งมาเป็นร้อยออเดอร์ไม่ไม่เคยใช้โค้ด ผมถึงบอกอัตราการใช้โค้ดของลูกค้า มันต่ำมันต่ำมากนะ เพราะว่าเขาเริ่มสั่งตั้งแต่ช่วงช่วงธันวาปีปีธันวาปีหกหกเจ็ดน่ะนะครับ แล้วก็หกแปดทั้งปีเลยนะครับ จนมาเนี่ยหกเก้านะครับ แล้วก็ชอบมักซื้อทีละแผ่นด้วย หมายถึงว่าซื้อทีละเกมออเดอร์หนึ่งซื้อแค่เกมเดียวอ่ะ แล้วก็ซื้อแบบเกมนู้นเกมนี้เกมนี้เนี่ยมันเลยเยอะไปหมดเลยนะ แล้วก็ไม่ใช้โค้ด <laughs> มันก็เลยดึง rate ที่ผมบอกดึง rate ไอไอการใช้โค้ดของลูกค้าของปีที่แล้วที่ที่ Shopee เขาสรุปมานะว่าลูกค้าไม่ใช้โค้ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้โค้ดแค่ สี่สิบ นะเนี่ยโดนโดนโดนลูกค้าอะไรเนี้ยดึงดึง rate เข้าไปนะนะก็เรียกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ออเดอร์ประมาณนั้นนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วคิดดูดิมันเยอะกว่าออเดอร์คนที่ไม่ใช้โค้ดมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ <laughs> นะเออยังดีรายนี้ยังก็ยังใช้เข้ามานะครับ ก็มันวันนี้ก็อัตราการใช้โค้ดก็ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่ะนะนะฮะเนี่ยแล้วก็ถึงบอกวันก่อนๆลูกค้าใช้โค้ดดีมาตลอด มันก็จะมีลูกค้าที่ไม่ใช้โค้ดโผล่ขึ้นมานะ
下手にクリックしねえで。
อ่าอันนี้กด แอล หนึ่ง เร่งความเร็วนะในการคุยนะก็ผมก็ไม่รู้ว่าลูกค้าต่างประเทศเนี่ยมันจริงๆแล้วเขาใช้โค้ดหรือเปล่า จริงๆแล้วเขาอาจจะใช้โค้ดแต่ระบบเขาอะมันเวลามันจะคิดค่าธรรมเนียมคิดอะไรมันเลยคิดแบบไม่ใช้โค้ดไงนะครับ เพื่อให้ค่าธรรมเนียมมันหักได้สูงนะ เพราะว่ามันส่งต่างประเทศอะนะ มันก็เหมือนกับเราเวลาซื้อของจากจีนน่ะเราก็มีสามารถใช้โค้ดส่งฟรีนะ โดยที่แบบระบบ Shopee มันก็ไม่คิดค่าส่งเราใช่ไหมแต่เอาจริงๆก็คือมันก็ต้องคิดค่าส่งอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นต่างประเทศอะนะอ่าก็อย่างที่บอกพอมันไปคิดหักค่าธรรมเนียมกับระบบร้านทางนู้นน่ะมันก็คิดค่าธรรมเนียมที่บอกบวกบวกค่าส่งไปด้วยนะมันจะได้ค่าธรรมเนียมมันจะได้หักได้เยอะไม่งั้นมันก็ถ้าส่งฟรีแล้วไม่คิดค่าธรรมเนียมมันได้น้อยมันก็เรียกว่าเสียนะนะมันก็เสียค่าส่งอะไรเพราะว่ามันต้องแบกค่าส่งอยู่แล้วอะผมว่าอาจจะเป็นตรงนั้นหรือเปล่านะลูกค้าอาจจะใช้โค้ดส่งฟรีเข้ามาแต่แต่ระบบมันยังไงถ้ามันเป็นการข้ามประเทศอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นว่าลูกค้าไม่ใช้นะเพื่อให้มันโดนหักค่าธรรมเนียมแบบเต็มที่อ่ะนะอืมก็น่าจะเข้าใจอะนะก็คือเนี่ย
もう
ถ้าลูกค้าไม่ใช้โค้ดถ้า
皆さんちゃんと順序立てて説明しないから。
ถ้าลูกค้าไม่ใช้โค้ดอ่ะ นะครับแผ่นหนึ่งผมจะโดนสิบสองบาทนะเนี่ยอ่า เนี่ยแผ่นหนึ่งมันหกสิบเจ็ดบาทนะครับ แล้วผมจะโดนค่าธรรมเนียมเนี่ยเวลามันขึ้นเวลามีลูกค้ามีค่าส่งเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วก็มันก็โดนเป็นสิบสองบาทเพราะว่าค่าของบวกกับค่าค่าส่งแล้วก็ไม่คิดมันก็โดนสิบสองบาทนะครับแต่ถ้าลูกค้าใช้โค้ดอย่างอันนี้ อ๋อแต่มันคนละราคา เนี่ยคนละราคามันก็ยังไงเนี่ยอะไรนะเจ็ดสิบสองบาท เนี่ย ลูกค้าใช้ส่งฟรีมาเจ็ดสิบสองบาทก็คิดโดนค่าธรรมเนียมแค่สิบเอ็ด เห็นนะมันไม่โดนบวกไปอีกยี่สิบเก้าค่าส่ง นะเนี่ยมันเสียสิบสองบาทก็โดนแค่สิบเอ็ดบาทถูกกว่าด้วย เนาะแต่โดยปกติแล้ว อ่ามันจะแผ่นหนึ่งมันจะ มันจะโดนแค่สิบเอ็ดบาทเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างลูกค้าอะไรเนี้ยอ่ะ นะครับเกมเดียวหกสิบเจ็ดแล้วก็ลูกค้าจ่ายหกสิบเจ็ดเนี่ย มันก็หกสิบเจ็ดมันก็จะโดนแค่สิบเอ็ดเห็นนะเวลาลูกค้าใช้โค้ดมันจะโดนสิบเอ็ดบาทแต่ลูกค้าไม่ใช้มันจะโดนไปสิบสองเนี่ย นะ มันต้องบอกมันเป็นมันเป็น ที่แพลตฟอร์มเขาหรือเปล่านะ ลูกค้าทางฝั่งนู้นอาจจะใช้โค้ดเข้ามาแต่มันก็ ถ้ามันเป็นต่างประเทศแพลตไอระบบแพลตฟอร์มมันก็ขึ้นว่าลูกค้าไม่ใช้เพื่อให้มันโดนสิบสองบาทมันเก็บสิบสองบาทไม่งั้นอย่างที่บอกมันเก็บสิบเอ็ดบาทแล้วส่งข้ามประเทศด้วย นะเก็บค่าธรรมเนียมแค่สิบเอ็ดบาท เพราะว่าลูกค้าใช้ส่งฟรีใช่ไหมก็เก็บแค่สิบเอ็ดบาทเก็บค่าธรรมเนียมทางร้านมันก็ได้ไม่ได้อะไรแต่ถ้ามันเนี่ยที่บอกลงว่าลูกค้าไม่ใช้โค้ดมันก็เก็บเป็นสิบสองบาทมันก็ได้เพิ่มอีกบาทนึง นะผมก็ว่าอาจจะเป็นตรงนั้นอ่ะ อืม แต่ทีนี้ที่บอกพอมันหักค่าธรรมเนียม สิบสองบาทเนี่ย ทางผมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้กำไรส่วนเกินเหลืออะไรนะก็อย่างที่บอกมันก็หักไปพอดีนะครับ นะ มันก็หักไปพอดีหกสิบเจ็ดบาทแผ่นหนึ่งโดนค่าธรรมเนียมไปสิบสองเหลือห้าห้าห้าสิบห้า อ๋อต้องแพ็คกล่องส่งด้วยเพราะว่ามันเป็นต่างประเทศนะผมก็ต้องใส่กล่องอะไรใส่แพ็คแพ็คให้มันดีนะครับก็มีค่ากล่องอีกห้าบาทนะแล้วก็มันก็จะเหลือค่าของห้าสิบบาทนะ เนี่ยมันก็ไม่ได้เหลืออะไรลูกค้าชอบสั่งทีละแผ่นด้วยนะ ทีละแผ่นมันก็เลยไม่ได้แถมอะไรเลยนะส่วนใหญ่ก็ใส่ซอง <laughs> ส่งให้เขาหมดนอกจากสั่งเยอะแต่ช่วงแรกๆเขาสั่งเยอะนะ สั่งมาแบบทีละเกือบยี่สิบเกมยี่สิบเกมต้องหลายครั้งอ่ะแต่ช่วงหลังๆชอบเติมทีละเพเกมทีละเกม อืม แต่สั่งมาช่วงแรกๆเยอะอยู่ หลังๆเติมทีละเกม <laughs> ก็ไอช่วงแรกๆที่สั่งมาเยอะก็ผมก็ให้กล่องได้เท่าที่ให้อะนะ นะ อ่าเนี่ยอันนี้ผมก็มันก็เล่นได้ปกตินะเนี่ยเนี่ยผมก็ลองอยู่มันก็ไม่เจอบั๊กไม่เจออะไรนะ นะ เดี๋ยวลองอีกสักนิดแล้วกัน จนมันมีตัดเข้าอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ลองให้มันตัดโหลดโหลดเข้าอีเวนต์อะไร แล้วก็น่าจะ test พวกนี้เนี่ยน่าจะตัดละตัดยัง เนี่ยมันก็ตัดเข้าอีเวนต์อะไรมันก็เล่นได้ปกตินะเนี่ย นะเนี่ยผมก็ test ให้เนาะไม่ได้มีปัญหาอะไรแผ่น แต่ผมก็งงนะลูกค้ารายนี้สั่งไอ้ไอ้อันเนี้ยไอ้เนกิมะภาคเนี้ยสั่งเยอะมากเลยนะ ผมไม่รู้สั่งเขาสั่งไปทำไปทำอะไร เออ แล้วผมก็ test ให้ทุกแผ่นแล้วนะ มันก็กดคุยกดเล่นอะไรได้อย่างนี้หมดเลยนะ แต่ไม่รู้เขาเอาซ้ำไปทำอะไรเยอะแยะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เลยเอาเอาเข้าไปทำอะไรเยอะแยะ
もちろんですわ。あの副賞があればこそ私はこうして。
สั่งเยอะเยอะมากรู้สึก เอ่อ เนี่ยประวัติลูกค้าที่สั่งไอ้เกมเนี้ยนะ เนี่ยอันนี้ล่าสุดก็ใช่เนี่ยหนึ่งแผ่นละ นะก่อนหน้านี้ก็สั่งเนี่ยเนี่ยหนึ่งแผ่น <laughs> เนี่ยสองละ ก่อนหน้านี้ก็สั่งหนึ่งแผ่นเนี่ยสามละ นะครับอันนี้ก็ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็อันนี้ก็ของลูกค้า แต่อันนี้มันจะมีสามเกมนะฮะ ก็คือหนึ่งในนั้นก็จะมีเนกิมะตัวนี้นะเนี่ยสี่ละ นะสี่ละ อันนี้ก็มีเนี่ยอันนี้สั่งสี่เกมก็หนึ่งในนั้นก็จะมีเนกิมะนะไอ้ภาคนี้ เนี่ยห้าละ เนี่ยอันนี้ก็สั่งเนี่ยอันนี้สิบหกเกมเนี่ยที่ผมบอกตอนแรกสั่งเขาสั่งเยอะเพราะว่าล่างสุดมันจะเก่าสุดนะข้างบนคือใหม่สุดเนี่ยเขาก็จะมีสั่งเนกิมะอยู่อยู่ นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนาะอันไหน แต่มันจะมีอยู่นะ อยู่ไหนเอ่ย อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะแล้วก็อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของลูกค้าอีกคนนึงเนี่ยหกหกแผ่นเนี่ยอันนี้สั่งแผ่นที่หก สั่งไปแล้วห้าแผ่นไม่รู้ผมไม่รู้ว่าสั่งทำทำไมเพราะว่าทุกครั้งผมก็ลองให้หมดนะมันก็เล่นได้ปกตินะ อืม เนี่ย loading อะไรมันก็ผ่านเนี่ยเห็นนะเนี่ย
いらっしゃいませ。
เนี่ยเข้ามาซื้อชุดว่ายน้ำมันก็ผ่านแต่มันไม่มีเงินเลยศูนย์ เงินศูนย์ชุดหนึ่งสี่พันเจ็ดพัน ไม่มีเงิน <laughs> ต้องไปทำกิจกรรมก่อน
またのご来店をお待ちしています。
อะไรเหลืออีกสามครั้งวะ เค้ก ไอ้นี่ลัมโบแดน ไอ้นี่ จัดทำกิจกรรมอันสุดท้ายคือพักผ่อนไม่ทำอะไร อ่ะเนี่ย จับตามนี้ ตามนี้ อ่ะ มันไปทำอะไรบ้างวะ ใส่ชุด normal เครื่องประดับไม่มี อ่ะ เครื่องประดับมีสอง สอง สอง ใส่ได้สองชิ้น เครื่องประดับหนึ่ง เครื่องประดับสอง ไม่มีเลยสักอย่าง มันจะเล่นมินิเกมเหรอ สั่งให้มันกินเค้ก training start ไปเลย อ๋อ ทำเค้ก
頑張っていきましょう。
มันก็เป็นกึ่งกึ่งมินิเกมนะอันเนี้ย มันจะมีทำเค้ก มีเล่น Limbo Rock นะ เท่าที่ตะกี้เห็น แล้วก็มีอะไร stitch ถัก ถัก ไอ ถักไอ ถักไอเครื่อง ไออะไรถักโครเชต์งั้นเหรอ ทำยังไงวะ กด กด กดทำยังไง กด กด L อ๋อ มันบอกให้กด L กวน บ้าเอ้ย อ๋อ กด L อ้าว อ้าว โยกแล้วอะ ไม่เห็นได้เลย อ๋อ นี่อะโยกแล้ว โยกแล้ว อ้าว อ๋อ นี่ไง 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 โยกแล้ว ตะเกีย ไม่ต้องรอเวลาเนี่ย เนี่ย จะ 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 อ่า เนี่ย ได้แล้ว อันนี้ผ่าน มันได้ค่าพลังอัพ อัพ อัพ อัพหมดเลย ผ่านนะ อ้าว ทำไมผ่านไม่ผ่านวะ ห้า หก ทำกี่ครั้งอะ จะจะ อ้าว ไม่ไม่ผ่านอีกอะ อะไรวะ อืมทำไมมันไม่ผ่านวะ มันต้องเป็นจังหวะด้วยมั้ยโคตรยากเลย มันให้วนวน อนาล็อก L อ่ะ ต่อไปทำอะไรละผัดอะไรละ ให้กดอะไรวะเนี่ย โอ้โห โคตรหลายอย่างเลย มีลงของอะไรด้วยเหรอ อะไรเป็นหลบวะ
お疲れ様でした。
อ่ะ หมดแล้ว
え
ได้ค่าพลังตามนี้ <laughs> นะ อ่า นี่ winning สิบ Winning สิบมันจะอันนี้เป็นโซนภาษาญี่ปุ่นนะ นะครับผมเลยขายเจ็ดสิบสองบาทแบบเป็นใส่กล่องให้นะ เพราะว่ามันจะมี Winning สิบที่เทียบเทียบกับเวอร์ชั่นโซนอเมริกามันมีอยู่นะถ้า Winning สิบโซนอเมริกามันจะเป็นปีสองพันเจ็ดอะนะครับ Winning อะไร Pro Evolution Winning Eleven อะไรนั่นน่ะ Soccer อะไรนะนะตัวนั้นน่ะมันจะเป็นภาคเดียวกัน นะมันเทียบภาคพอดีนี้พอมันมีภาษาอังกฤษกับโซนภาษาญี่ปุ่นผมก็เลยขายโซนภาษาญี่ปุ่นถูกกว่า นะ อืม ตอนแรกผมขายหกสิบเจ็ดแล้วใส่กล่อง มันก็ไม่ไหวอ่ะแล้วมีลูกค้าอยู่รายหนึ่งซื้อซื้อซื้อแต่เกมนี้เกมเดียวแล้วผมขาดทุนไงนะครับมันเข้าเนื้อเนื้อค่ากล่องคือซื้อแค่เกมเดียว แล้วก็จ่ายค่าส่งด้วยมั้งหรือไงอ่ะ เออ แล้วก็ ซื้อเกมเดียวเอาใส่กล่องเอาใส่กล่องเนี่ย ก็เลยไม่ไหวก็เลยต้องปรับใหม่เป็นใส่ค่าใส่กล่องก็เจ็ดสิบสองบาท เนี่ยมีลูกค้าอยู่ รายนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยจ่ายค่าส่งเห็นไหมเก้าสิบหกเนี่ยเนี่ยแล้วก็เอาเอาใส่กล่องเนี่ยใส่กล่องเนี่ยเก้าสิบหกจ่ายใส่กล่องเนี่ยเงี้ย เนี่ยลูกอันนี้ลูกค้าอีกรายหนึ่งอันนี้ใส่ซอง เนี่ยโดนอย่างเงี้ยเนี่ยเราซื้อเต็มไปหมดเลยซื้อเกมเดียวเกมเดียวด้วยนะ หนึ่ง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  ผมก็เลยไม่ไหวไงแล้วก็เลยต้องปรับไอ้ถ้ามันเป็นเกมญี่ปุ่น นะขายถูกกว่าก็ขายถูกกว่าแหละแต่ต้องปรับราคา ไม่งั้นลูกค้าซื้อเกมเดียวแล้วให้ใส่กล่องมันไม่ไหวนะ เพราะโดยปกติแล้วที่ผมบอกคือเกมเดียวขายขายอ่ะผมจะขายอย่างเงี้ยใส่ซองเงี้ยห้าสิบบาทไงทีนี้มันได้ห้าสิบบาทเหมือนกัน ไม่ได้ห้าสิบบาทด้วยเหลือเหลือสี่สิบเก้าหรือสี่สิบแปดด้วยเพราะว่าลูกค้าจ่ายจ่ายค่าส่งด้วยลูกค้าที่ซื้อเกมเดียวเนี่ยของไอ้อันเนี้ย อืม ทำไมมันแรนดอมไม่ได้อ๋อ ได้ได้ทีมอะไรวะสโมสรสองสองสองข้างเลย อันนี้ทีมอะไรวะ แอตแอตเลติก อะไรวะ วี วีวโวอะไรวะโอซาซูน่าอันนี้ โอซาซูน่านี่มันประเทศอะไร ไม่รู้ว่าแต่อ่านไอ้สโมสรโอตา โอซาซูน่า อีกอันหนึ่งอะไรนะแอตแลนติกอะไร
オサスナ対アスレティック・ビルバオ。
เนี่ยแอตแลนติกรีบาว
本日の試合解説は元日本代表北澤豪さんをお招きしています。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。さあ、キックオフまであと少しです。
อะไรวะรีอาลเหรอ แต่มันเขียนว่าอะไรนะแอตแลนติกอะไรวะ มันเขียนว่าอะไรวะ มีชื่อชื่อไอ้นี่ปะไม่มี อ๋อมี Athletic Bilbao เหรอ เออ บิลบิลบิลบาว เทศอะไรวะ มันต้องไปดูข้างนอกอะ กดออกไงวะ ออก อ๋อ ออกต้องออกตรงนี้เลยนี่ ไปเลือกทีมใหม่
さあキッ
เนี่ย โอซาซูน่านี่ลีกของประเทศอะไรวะ ไม่บอกด้วยนะ อันนี้เรียวเรียวแมดริดเหรอเหรออ่าเรียวแมดริดเขียนอย่างนี้เหรอ อืม อะไรมามาลาก้ามาลาก้า แอตแลนติโกมาดริดอันนี้เออ อันนี้เรียวเรียวเวตุสเวติส เรียวเวติส เรียวซาลาโกซา มายอร์กา มายอร์กา อ้าวมันได้ลีกสเปนหมดเลยนี่หว่า เรียวโซซิดัด อาราวัต อ๋อแสดงว่าไอโอซาซูน่านี่ลีกสเปนเหรอ หน้านี้ลีกสเปนหมดเลยเหรอ น่าใช่ ก็มีหน้านี้หน้านี้ เฮ้ยมันมีรวมสตาร์ออสตาเพจด้วยนี่หว่าตรงเนี้ย เพจยูไนเต็ดเลยนะ แล้วก็ Winning Eleven ยูไนเต็ด <laughs> แล้วก็ลิเวลอะไรคูเล่อะไรเนี่ย แล้วก็โบลาคูนิออสอะไรของมัน ซาโอ ซาโอ ปาโล ซาโอปาโล โอ้ยรวมรวมออสเอ้ยอย่างนั้น มันมีรวมออสตาเพชร เจอกับออสตาวินนิ่งนี่ก็ มีสมาชิก นักเตะใครบ้างวะ อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นรู้จักเลย <laughs> โอ้โห ไม่รู้จักเลยนะมันมัน มัน มันใช้แบบว่าชื่อชื่อโนเนมเลยอะชื่อหรือไม่ก็ อาจจะชื่อนักเตะแต่เปลี่ยนเปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียงซะจนแบบ อ่านไม่ได้ว่ามันคือใครอะ อะไรสโต โคโม ลาลานาวอะไรเนี่ย บิโลต้า อ่านมันมีชื่อคนพวกนี้
エキシビジョンマッチ、ペスユナイテッド対ウィーユナイテッド。解説は元日本代表ミッドフィルダーの北澤豪さんです。そろそろ試合が始まります。
แต่วินนิ่งมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะบางบางบางทีมบางนักเตะเขามันใช้มันมันไม่มันไม่ใช้ชื่อจริงอ่ะ
さあキックオフです。ボストライそうですね。
มันจะใช้แบบชื่อคล้ายๆอ่ะ อย่างเช่นลาอูอย่างเงี้ยลาอูมันเขียนเป็นลานูลานูอย่างเงี้ยบาติสตูต้ามันก็เขียนเป็นบาติสโตต้าอะไรเงี้ยนะมันจะเขียนแบบว่าไม่ไม่ไม่ตรงไม่ตรงให้มันอ่านออกเสียงตรงๆกับชื่อชื่อเขาอ่ะเพื่อเลี่ยงอ่ะเลี่ยงคำอ่ะแต่มันก็มันมันก็ยังคล้ายๆคล้ายๆชื่อของเขาเพื่อให้แบบให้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 คนคนเล่นอ่ะเดาได้ว่าเออคือใครอะไรเงี้ยนะก็จะใช้ชื่อกันแต่อันนี้ผมมันมันมันชื่อมัน เพี้ยนเกินอ่ะจนเหมือนกับเป็นนักเตะไอ้นี่หรือเปล่า นักเตะแบบไม่มีอ่ะ เออ
アルメン。リターンを受けてマルサット。
เมาซัดอะไรเมาซัด
通らない。
คือใครวะเมาซัด
マルサット、かなりいい位置にいたんですが、ボールをもらうことができません。
เมาซัด ไอ้นี่อาเกต้า อาเกต้าหรืออาเตต้าเหรอไออาเตต้าไอเซนอนตะก่อนเหรอ
セイセリアッタ。
มิกมิเกลอะไรอาเตต้า
チャンスになるか。おっと、
มันเขียนเป็นอากาต้า
つながったんですが、ここはうまくいきません。
อืม
来たか。
อ่านะเนี่ยนี่ก็ test ให้แล้วนะโอเคนะครับวันนี้ก็ส่งสองแผ่นนะแล้วก็เดี๋ยวผมไปเลือกตั้งแล้วก็ไปทำงานด้วยนะวันนี้นะครับก็ตัดรอบเท่านี้นะครับโอเคขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะ
さあ、コーナーキック。ゴールキーパーマルサ。